แต่ว่า
อ่ะพี่ไม่เหมย พี่ไม่เหมยตรงตัวเอาคอดีๆเอาคอดีๆ
โอ้ย
เอาเอาเอาเออ
เอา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 
เบิ้ง
เอาเอา
เล่นตัวเล็กอ่ะไอ้บุญไอ้ใบบุญ อุ้ยตัวใหญ่ตัวบุญจับหน่อยจับหน่อย
เฮ้ย อยากจับมันอะ
จับได้ ใบบุญจับหน่อยนี่มาจับฝั่งนี้เร็วๆ
โอ้ยการระวัง
ไอ้บุญ อ่ะจับ ดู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 นักเลงนักเลงด้วยนักเลงขาหลังนักเลงขาหลัง
ดูดู ขาหลังขาหลังขาหลัง เฮ้ยการดูนี่
นักเลงขาหลัง อ่ะ
ไม่มาแล้ว
กินดีๆกินดีๆ อืม
ลูกจ้า
อืม ผมไม่เล่นเนี่ยไปเล่น ต้องไม่บุญ
เอาตังค์ให้แล้วนะ
เอาตังค์ให้ได้เหรอ เดี๋ยวเอาตังค์ให้เดี๋ยวให้ให้เดี๋ยวให้เขามันจะกินเอาให้ให้เอาให้ ไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวน้องเดี๋ยวพี่เหมยจะกิน นี่มาจับเร็วนี่
จับมือจับมือ
จับมือเลยค่ะ <laughs> ว่านักเลงดูนักเลงไงนักเลง
นักเลงเอาตีนมาด้วยเหรอ
นักเลงเอาตีนมาด้วยเนี่ย <laughs> นักเลงเอาตีนมาด้วยไป
<laughs> นักเลง นักเลงมาก
หมกกล้วยมาให้กินอีก เออนั่นมาด้วยไอ้มันอ่ะกินได้ไหมมันอ่ะ มันแก้ว เออมันแก้วด้วย
โอ้ยแม่มันจะกินไม่ได้
อืม พี่ใบบุญอุ้ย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 พี่เหมยอ่ะพี่เหมย
พี่เหมยมีดินอยู่บนหัว
จับปุย โอ้
ช้างน้อยมันกินยังไม่เป็น
กินน้อยมันกินยังไม่ได้หรอก
เออให้แม่มา เอา
อย่ากลัวดิกลัวไหมอ่ะ
มานี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาห่วงลูก
โอ้โหมานี่มาไกลๆมาพี่เหมยพี่เหมย พี่
ไอ้หนูรู้มานี่ไอ้หนู
พี่พี่พี่เหมยอย่าทำ
มานี่เลยไม่ใช่มัน
เอาให้เป็นหมีเลยลูก
อ๋อเอาให้เลยเอาให้เลย
ไม่ถ้าเป็นเด็กน้อยก็จะห่วงมาก
อ๋อเด็กน้อยเขาจะหวง
กลัว เดี๋ยว
เอออย่าใกล้อย่าใกล้
น้องเอิร์ธไม่กล้าเข้าใกล้อะ
อ๋อ
เป็นเด็ก
เขากำลังหวงอยู่เนาะ
ใช่
พี่ใบบุญ
เอาลูก
ไม่เอาหรอกเอาอาหารมาให้กินเฉยๆไม่เอาหรอกนี่
ชะโลไงหนูหนูดึงละโยกโยกงี้อย่างนี้เลย
เหรอ
ใช่ค่ะเขาเขาห่วงจริงๆเขาห่วงกินด้วยห่วงทุกอย่าง
อ๋อหวงกินด้วยแล้วก็หวงลูกด้วย อืม พี่ไหม
เขาห่วงตัวเอง
นี่มามานั่งนี่มานั่งใกล้นี่มา เดี๋ยวเรานี่มานั่งใกล้เดี๋ยวว่าห้ามไปเดินอย่างนั้น
เห็นแล้วไม่เข้าไปหรอก
เหรอ เออ
ไม่ไว้ใจ
อ๋อ ไอ้ตีไอ้ตีไอ้ตี ไอ้ตีไอ้ตีไอ้ตีจับแขนหน่อย
เล่นมา
ไม่เป็นไร ตัวเป็นคนแล้วเป็นคนใหญ่ไหมเอามาให้เอามาให้เขาหน่อย
นี่ไงนะ
ดู อ่ะพี่เหมยอ่ะ
เร็ว
เออแล้วน้ำไปน้ำไปจีหัวงานเออ
อืม อืม
ไปแม่ไปแล้วผมไปแล้ว
โอ้ยโอ้จ้ะ โอ้จ้ะโอ้จ้ะ โอ้จ้ะ โอ้จ้ะ เออไอ้บุญไม่ชอบเด็ก อะตุย อะตุย
เนี่ย
อะตุย
มันเดี๋ยวให้มันสุกก่อน
อะตุยอะตุย อะตุยตุย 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 โอ้ยตัวใหญ่มากเลยเมื่อตอนนั้นยังอันนี้อันนี้กี่วันแล้วนะคะเนี่ย
ยี่สิบแปดวัน
โอ้ยี่แปดวันเองไง
วันที่สองครบหนึ่งเดือน
โอ้ แล้วเขากินอะไรได้ยังหรือว่ากินแต่นมอย่างเดียว
ยังค่ะยังยังกินไม่ได้โอ้ยได้จัง
กินนม อะไร ไหน มาเอาให้หน่อย
ทางชน
เอา
ไม่มีใครโดนชนนะเนี่ย
โชคดีจังเลย
ดึงเมื่อกี้ไงโกรธ
อ่า
เออตัวเองไม่เอาไม่เอาให้มันตัวเองไปดึงกลับมันก็เลย
ให้กินแล้วก็ดึงใช่ค่ะ เออ
ใช่
โมโห
ใช่ ตัวเอง เราให้ต้องเอาให้เลยอย่าไอ้นี่อย่างยึกยัก เจ้าปุย เจ้าปุย เจ้าปุย
หมดแล้วเรียนสุกแล้ว
เอาไม่เป็นเอาตังค์เป็นไหม
ไม่หยิบไม่เป็น
หยิบไม่เป็นใช่ไหม มันอยากเอาตังค์ให้
ไม่มีเลยลูกไม่มี
แล้วไปไหนหมดเนี่ยไอ้พวกเป๊ปซี่พวกอะไรไปไหนหมด
แท็กซี่ ไปผูกอยู่ข้างนอก เดี๋ยว
เนี่ยเห็นไหม เออไม่ทันใจเลยนะ
หัวร้อน
เห็นไหมมีไอ้นั่นด้วย
มันหัวร้อน
หนูอย่าเข้าออกมาเพราะว่ามันเห็นแล้ว เพราะว่าเห็นไอ้กัดแล้ว ไม่เหมยไม่ไม่เหมยไม่ไม่เหมยไม่เหมย พี่ไม่เหมย
มาไหม
ไม่ มาไอ้บุญมา มา มาบุญมาจับมือหน่อยมา ไอ้บุญจับมือหน่อยมา จับมือหน่อยมา มือจับมือหน่อยมา จ้ะจ้ะ จ้ะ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  จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ ดูท่ายืนดูท่ายืน จ้ะจับมือน้อยหน่อยจับมือน้อยหน่อย จับมือน้อยหน่อย จับมือน้อยหน่อยอุ้ยนักเลงขาหลัง โอ้นักเลงขาหลัง เหมือนไอ้จ่อยเลยว่ะนักเลงขาหลัง อืมอืม อืม ไม่ อืม ไอ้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 
อ่าเจ๊
ฮะ มา
เห็นกล้องไหม
ไอ้เหมยอ่ะ เหมยอ่ะ ไม่หมดแล้วเดี๋ยวขอเล่น ลูกหน่อยเถอะ ตัวเองอ่ะ
อย่าไปทำนะ
ดูดูดูทำอะไรทำอะไร
อืมอืมเหยียบมือตัวเองเหยียบมือตัวเองเล่น
ไฟเด้อไฟเด้ออย่าไปนะ
ไปตรงนี้
ไอไปโรงเรียนได้แล้วพรุ่งนี้อ่ะ
วิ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 
เรียกว่าสามสิบไปรับผลสอบไม่มีผลสอบ
วิวิวิ โอ้ดูดูอุ้ยอุ้ยอุ้ย บุ้มดูนี่บุ้มเอ้า นั่งเลี้ยงขาหลังโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ เออไม่ใช่ทำได้เนี่ย
ไอ้
ไอ้นี่ทำได้เนี่ยเงินน่ะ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  เก่งเก่งเก่ง สุดยอดเลยอ่ะ
เกินเกินเกินลงมานี่แล้ว
เด็ก เขาไม่ชอบเด็กเขาไม่ชอบเด็กอ่า เออเดี๋ยวไปเอาขาหลังอีกก่อน พี่จุย
ต้องจับขาหลังมันถึงจะดี
ไอ้จุย ไอ้จุยไอ้จุยไอ้จุยจับมือหน่อย จับมือหน่อย จับมือหน่อย
จับมือหน่อยค่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ มือหน่อย จับมือหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิ้น
วิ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 ยึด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 พี่เหมยไม่ต้องเข้ามาหรอกพี่เหมยอ่ะ เออ ฮึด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  ฮึดฮึด ฮึดฮึดฮึด จุย จุย เอาอุดอุดค่ะ เขาจะยอมไหม
ผมดู
แล้วขนุนกินได้ไหม
ดูหน้าผากหนูแดงไหม
มีขนุนมาสองลูกนะ
ไม่แดง
เออนั่นแหละเดี๋ยวเอามาเอาไปให้ แต่ว่าถ้าคนจะกินก็ได้มันสุก มันบูนกำลังกินขี้แม่กำลังหัดกินขี้แม่นะครับ อืม อ่ะกินกิน น้องใบบุญกำลังหัดกินขี้นะคะ อืม เอากินละกินละ เฮ้ยกินละ กินได้ด้วย อร่อยเปล่า อร่อยเปล่า อร่อยเปล่าใบบุญ กินแค่นั้นน่ะเหรอ มันกินอีกแล้ว อืม อืม อะไรเปล่า อืม
เอ๊ะมันเอาหน้าหนูอ่ะ
มองหน้าหนูแหละหนูเข้ามาใกล้มันอ่ะ ขนาดหนูยังมองห่างยังมองหน้าอีกเหรอ
มันจะอยู่ในใจหนู
<laughs> ใบบุญหัดกินขี้แม่กินขี้แม่เสร็จแล้วก็จะกินหญ้า กินนะกินนะ เอ้ย เจ้ากุย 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 เดี๋ยวได้เย็น ไหน อะไร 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 อะไรเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เข้าใจเข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ เนี่ยตำหูเลย ตำหูเลยเนี่ยตำหูเลยเนี่ยตำตัวเลยเนี่ย บุ๋มจับน้องดิบุ๋ม
ตัวอะไรเมื่อกี้มันตกไอ้นี่ ไม่ไอตัวนี้มันโตวันมันวิ่ง
อืม
ก่อนหนูใช้ให้ใจความวิ่ง ตัวน้ำมันคนอะไร นั่นแหละ คนอะไรไม่กลัววะเอาไปออกจะโดนที่แล้วนะ